สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Bangorn ม่วนชื่นนอร์เวย์ วันนี้ก็จะพามาทำลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นเนื้อสุดเด้งดึง อืม ปิ้งย่างทอดราดน้ำจิ้มเสียบได้หมดเลยค่ะ แล้วก็วิธีปั้นลูกชิ้นที่พิสดารไม่เหมือนใคร เรามาดูกันเลย ลูกชิ้นเนื้อ อันนี้เนื้อบด ซื้อมาแบบสำเร็จแล้วเนาะ บดจะ สี่ร้อยกรัม เนื้อ วัว สี่ร้อยกรัม เราใช้ทั้งหมด สี่แพ็ค ก็จะประมาณ สี่แพ็คครึ่งนะจ๊ะ ก็ประมาณสองกิโลอ่ะพี่น้องสองกิโลจ้ะ ใส่ลงไปเลย เนื้อนะคะ เราเอาไปแช่ให้มันเป็นเกล็ดน้ำแข็งก่อนเนาะ สังเกตเห็นบ่ มันเป็นฝ้าขาวๆ แม่บังอรเอาไปแช่ ช่องฟรีซก่อนให้มันเป็นเกล็ดน้ำแข็ง พอเป็นอย่างมาตี พอเวลาเขาปั้นเนี่ย ความร้อนของเครื่องปั่น มันจะไม่ทำให้เนื้อสุก เนี่ยเป็นเกล็ดน้ำแข็งแบบนี้ ถ้าเป็นน้ำแข็งแข็งเลยมันก็จะปั่นไม่ได้นะจ๊ะ แต่น้ำอะแม่บังอรไม่เคยตวงเนาะ แต่วันนี้ก็จะตวงให้ดูจ้ะ อันนี้เนาะ สองร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตร จะน้ำ เวลาเราปั่นไปเราก็หยอดน้ำเย็นลงไปเรื่อยๆ อ่า ถ้ามีน้ำแข็ง ก้อนๆก็ใส่น้ำแข็งไปด้วยเลย จะดีมากค่ะ ใส่ไปอีกนิดนึงนะ หยอดน้ำเยอะๆนะจ๊ะ เนื้อนี่ความหนาแน่นของเนื้อ เขาหนาแน่นอยู่แล้ว เราต้องเติมน้ำ โดยปริมาณที่แบบว่า ครั้งสุดท้ายที่เราปั่นได้ที่แล้ว ก็เติมพริกไทย เดี๋ยวมาลองปั่นกันเลยจ้ะ เราก็ปั่นหยุดปั่นหยุดนะจ๊ะ ไม่ใช่ว่าจะปั่นตลอดเนาะ ปั่นแล้วเราก็ คุเลคุเล โอ้ยไม่ใช่ <laughs> งั้นแหละค่ะ กับคุเลแหละภาษาอีสานเนาะ ภาษาไทยกับอันเนี่ย คน คนให้มัน กลับด้าน แล้วก็หยอดน้ำ เติมน้ำเย็นจัด น้ำเย็นจัดจ้ะ เดี๋ยวจะบอกอัตราส่วนเนาะ แต่แม่บังอรก็เติมไปเรื่อยๆจ้ะ ตอนนี้ก็เติมน้ำไปประมาณ สี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร จ้ะ ก็จะเละประมาณนี้แหละ ขออนุญาตปั่นต่ออีกนิดนึงค่อยมาเติมแป้งจ้ะ เป็นย้วยๆอย่างนี้ จับดูคงความเย็นใช้ได้ นี่จ้ะ พริกไทยประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ กระเทียมหนึ่งกลีบ ตำให้ละเอียดค่ะ ใส่ไปในนี้ ดับกลิ่นเนาะ แล้วก็แป้งอัตราส่วนผสม ลงด้วยกันเกลือพริกไทย เอ้ยไม่ใช่เกลือพริกไทย รสดีเกลือน้ำตาลน้ำ เอ่อ แล้วก็แป้งผงฟู เดี๋ยวแม่บังอรจะบอกอัตราส่วนทีหลังนะคะ เขียนอยู่ใต้คอมเมนต์เนาะ อันนี้ก็ใส่ไปเลย ผสมเครื่องก่อน แล้วก็ปั่นอีกรอบหนึ่ง อ่า หลังจากที่ปั่นหยุดปั่นหยุดนะจ๊ะ เราก็จะได้เนื้อแบบนี้เนาะ ผสมแป้งเข้าไปแล้ว เราก็จะมาตักใส่ถุง ถุงห้าลิตรนะคะ ถุงห้าลิตร มาดูวิธีกันเลย เดี๋ยวเนาะที่เราจะเอามือเข้าไปขยุมขยุมอย่างนี้ เพื่อให้เขาช่วยให้ส่วนผสมเขาเข้ากันดีนิดนึง และเพื่อช่วยให้เนื้อของเราอะเด้ง บีบจังซี่เลยจ้ะ เป็นครั้งสุดท้ายที่เขาจะสัมผัส เนื้อลูกชิ้นเนาะ เพราะทีนี้เราก็จะใส่ถุงบีบ เราไม่ได้บีบกับมืออย่างนี้ อย่างที่ เอ่อ คนอื่นเขาบีบนะจ๊ะ แม่บังอรไม่ได้ใช้วิธีนั้น เดี๋ยวจะพาไปดูวิธีบีบที่ง่ายมากๆ ถุงห้าลิตรค่ะ ถุงห้าลิตร ใส่เข้าไป อย่าลืมนะคะ ตอนปั่นน่ะ เน้นมากเลยเนาะ ใส่น้ำแข็งใส่น้ำเย็นจัด แล้วก็ปั่นหยุดหยุดปั่นหยุดหยุดนะจ๊ะ เสร็จแล้วในถุงแบบนี้เราก็นำไปแช่ฟรีซ สี่สิบห้า นาที แล้วก็นำมาปั้นนะจ๊ะ อ่า ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนสำคัญนะคะ อ่า เห็นบ่ เนื้อของเราที่ปั้น ไปแช่ช่องฟรีซมาแล้ว สี่สิบห้า นาที เราก็จะนำมาเคล้าคลึงแบบนี้นะคะ เคล้าคลึง <laughs> เคล้าคลึงอย่าคิดลึกนะจ๊ะ <laughs> แต่คนบีบนะคิดลึกแล้วจ้ะ อ่าเขาก็บีบแบบนี้ล่ะ เพื่อความนุ่มเด้งของลูกชิ้นเขาเนาะ บัดนี้เขาตั้งหม้อไว้ นี่จ้าพี่น้อง เดือดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เห็นปะ <laughs> เอฟเฟกต์เยอะนะ นี่เขาก็เบาไฟจ้ะ เบาไฟ ลงไปที่ เลขต่ำสุด ให้น้ำเขาดิ่งเลยจ้ะ น้ำเขานิ่งเลย บัดนี้เขาก็สิมาบีบลูกชิ้นใส่ บีบลูกชิ้น อ่า เดี๋ยวกลับกล้อง อ่า มาบอกเคล็ดลับในการบีบลูกชิ้นให้กลมเท่าๆกันนะคะ บางทีมันก็ไม่เท่ากันหรอกค่ะพี่น้อง นี่ เคยดูด ดูดขนมจากถุงขนมหวานบ่สมัยเป็นเด็กน้อย นี่ ได้เคล็ดลับมาจากห้องครัวต่างแดนนะคะนี่ ก็ตัดมุมแบบนี้อะจ้ะ เห็นบ่ บัดนี้เขาก็มาบีบ เดี๋ยวผูกข้อไม้ข้อมือก่อน ถ้าบ่สั่นถุงมือมันจะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นน้ำเย็นจัดนะคะ น้ำเย็นจัด นี่เขาก็บีบขึ้นมาพี่น้อง ให้น้ำอยู่ระหว่างหลังมือตรงนี้ ค่ะ หลังมือตรงนี้ เห็นบ่ แน่ เห็นบ่ สิเป็นแบบนี้นะจ๊ะ ทิ่มลงไปเลย ไม่ต้องไปพะวงมันมากเนาะ จะได้ลูกทอกันเบิดเลยจ้ะ จะให้ดีค่ะ ให้มันกลมเนียนกับโบใส่ถุงมือจ้ะ แต่ว่าแม่บังอร เอ่อ ทำขายเนาะ ก็จะ ใส่ถุงมือนิดนึง เดี๋ยวจะมาทายให้ อ่า ได้แล้วเนาะ นี่เลยจ้ะ ก็บีบออกมาง่ายๆอย่างนี้เลยเนาะ พอเริ่มจะติดมือเราก็ใช้น้ำนะจ๊ะ ไฟน้ำนี่แค่อุ่นนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะเร่งเร่งไฟทีหลังเนาะ คือเราบีบลงเขาไปให้ จนหมดก่อน อ่า พอเราปั้นจนหมดถุงแล้วนะจ๊ะ ไหม ก็จะมีลูกที่เศษถุงเนาะ แล้วก็มาเร่งไฟ จากไฟกลางเป็นไฟแรงสุด เพื่อที่ให้ลูกชิ้นทุกลูกสุกดีเนาะ ต้มประมาณสิบนาทีแหละค่ะ ก็ประมาณนั้น เราก็ดูเอาเช็ค เช็คว่าทุกลูกเขาสุกดีแล้ว ระหว่างนั้นเราก็มาเปิดน้ำเย็นรอ น้ำในนอร์เวย์นะจ๊ะ เขาจะมีก๊อก ก๊อกร้อน ก๊อกเย็นเนาะ เนี่ย ก็คือสีแดง สีแดงหมายถึงน้ำร้อน สีเขียวหมายถึงน้ำเย็นเนาะ เราจะเปิด เปิดน้ำเย็นจัดไว้เลย ในระหว่างนี้ที่เร่งไฟเนาะ ก็คน เพื่อให้ทุกลูกเขาสุกเท่ากันหมด จ้า อ่า ต้มไปได้สิบนาที ลูกชิ้นของเราก็จะเด้งฟูเช่นนี้ ให้ดูความเด้งนะจ๊ะ แต่ว่าแม่ค้าซิมไม่ได้เด้อจ้ะ ว่าแม่ค้าไม่กินเนื้อ ไม่ได้ถืออะไรนะจ๊ะ แต่ว่า รู้สึกชิมทีไรแล้วก็มึนหัวเนาะ ก็เลย ตัดปัญหาไม่ชิมดีกว่า พอเด้งแบบนี้แล้ว น้ำที่เราเปิดไว้เย็นจัดเนาะ ก็ตักลงไปใส่เลยจ้ะ เขาเอิ้นว่านอกน้ำเย็นเนาะ เขาจะได้กรอบ หล่น เด้งหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ โอเค เดี๋ยวเปิดน้ำเย็นเติมลงไปอีก คือเน้น เน้นน้ำตรงนี้ให้เย็นมากเลยจ้ะ พอตักออกมาต้องเจอน้ำเย็นเลย ถ้าเป็นบ้านเราก็ใช้น้ำแข็งด้วยเนาะ ใส่น้ำแข็งจะยิ่งดี แต่น้ำนอร์เวย์ <laughs> ออกมาจากก๊อกนี่ก็หืมเย็นจะเยือกแล้วจ้ะ ไม่ต้องใช้น้ำแข็งเนาะ นี่จ้ะ เสร็จแล้วลูกชิ้นเด้งๆ ลูกชิ้นเนื้อเด้งๆ ถ้าเป็นหมูหรือไก่เนาะ อัตราส่วนของน้ำก็จะไม่เท่ากันนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะผ่าให้ดู นี่จ้ะ เป็นยังไงกันบ้าง เอาไปลองทำกันดูนะ พอเสร็จแล้วเราก็เอาใส่ตะแกรงให้สะเด็ดน้ำนะจ๊ะ แล้วก็เอาทิชชู่ซับน้ำเขาให้แห้งเนาะ หรือว่าผ้าขาวบาง ซับน้ำให้แห้ง เสร็จปุ๊บเราก็ใส่ถุงซีล หรือว่าใส่ถุงธรรมดาเก็บ ในช่องฟรีซไว้กิน หรือว่าใส่ตู้เย็น ก็จะได้ประมาณ สองสาม วัน จ้ะ เอาไปลองทำกันดูนะคะ ไม่ยากเลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe จะมีเทคนิคดีๆในการทำอาหารมาฝากทุกคนนะคะ บายบาย แฮปปี้